สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสารมาติดตามทุกเรื่องราวทุกข่าวที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับ What Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะมีข่าวจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดโครงการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาค่ะ
คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมกับผู้มีเกียรติและใจบุญทุกท่าน ดำเนินการจัดโครงการผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา จัดหาทุนทรัพย์สำหรับช่วยเหลือนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2556 เวลา 9:09 น. ณ ศาลาพระพุทธจตุรทิศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ โดยในขณะนี้กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ตั้งจุดรับบริจาคจำนวน 4 จุด ภายในบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้แก่ ชั้น 1 อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ โรงอาหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร้านสหกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และด้านหน้าห้องงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสมทบทุนในโครงการดังกล่าว เพื่อสนับสนุนการสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้แก่นักศึกษาผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีอนาคตทางการศึกษา ได้ตามจุดรับบริจาคดังกล่าว ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 ตุลาคม 2556 นี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานบริการและสวัสดิการนักศึกษา กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โทรศัพท์ 053-885-699 ค่ะ
สำหรับหน่วยงานใดนะคะที่ต้องการจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ ท่านสามารถที่จะฝากข่าวหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โทรศัพท์ 053-885-397 นะคะสำหรับในวันนี้หมดเวลาของ What Happened CMRU ลงแล้ว ติดตามทุกข่าวสารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRU TV รวมถึงทางลิงก์ YouTube ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ